เดี๋ยวทำอะไรอยู่คะ กินข้าวใช่ไหม กินข้าว อ้าว แล้วเด็กคนเนี้ย โอ้ย หลับแล้ว โอ้ย หลับแล้ว กินไปหลับไปเด็กคนนี้กินข้าวนะ ต้องเขี่ยคางทีนึงก็เคี้ยวทีนึง <laughs> เขี่ยคางทีนึงก็เคี้ยวทีนึง ข้าวหนูยังไม่หมดเลย เร็ว อมข้าวฟันผุนะ หนอนใจปาก อ่ะ เคี้ยวเร็วๆ กินให้เสร็จเร็วๆสิ กินเสร็จแล้วค่อยไปนอน อ่ะ ดูดน้ำ ดูดน้ำ อืม กินข้าว กินข้าว ตักข้าวกิน โอ้ย เก่ง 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 วันนี้กินอะไรเนี่ย กายรู้ไหมว่ากายกินอะไรอยู่ ไม่รู้ รู้ไหม ข้าวผัดปู กับหมาย่าง เฮ้ย <laughs> น้องกายกินหมาย่าง ข้าวผัดปูกับอะไร หมูย่าง
หมาย่าง
หมาย่างเหรอ ไหนดูแก้มดิ โอ้อืม มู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  เตือน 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 เจ๊ เจ๊ก็รีบกินเร็วๆ กินเร็วๆค่ะ กินเร็วๆ อย่าช้านะ กินช้า กินน้อยซี่โครงขึ้นหมดแล้ว เคี้ยวเร็วๆ เคี้ยว หนาวไหม วันนี้อากาศเย็นไหม เย็น เคี้ยวสิครับ อมทำไมกาย หนาว เดี๋ยวเอาเสื้อให้ เคี้ยวกินเร็วๆนะ นะ เดี๋ยวรีบกินแล้วกายจะรีบไปนอนแล้ว bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว bye bye มองด้วย
แม่ฝนร้อนแล้วแม่ฝนร้อนแล้ว
ยิ้ม ยิ้ม จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเร็ว
นี่ถ่ายรูปนี่ไปให้แม่ฝนดูแม่ฝนบอกว่า น่ารัก
bye bye จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อนแล้ว จุ๊บจุ๊บก่อนแล้ว
เด็กกว่าแต่แม่ แม่ฝนคิดว่าน่ารัก แล้วก็แบบนี้ก็ไม่ได้ไป
อะไรล่ะ ตื่นก่อน กินก่อน กินข้าวก่อน จุ๊บทีหนึ่งแล้วไปแล้วไม่กวน จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ